นั่นเราไม่จุดธูปเหรอ
มา ไม่ต้องกลัวแล้วมันไม่หายแล้ว
ก่อนทำ เป็นร้อยปีแล้วมั้งเป็นร้อย อยู่ตั้งนานแล้วอ่ะ
ต้นไม้ต้นนี้ก็ อยู่บ้านหนองตาด อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ภรรยาผมถูกหวยมา3 งวดแล้ว วันนี้จะมา ตอบคุณบุญแคนแล้วอาจจะไม่ได้เลี้ยงอะไรมากนอกจากมีกล้วยและก็มีดอกไม้ตอบท่าน เจ้าแม่
อันนี้กี่ดอกทำไมเยอะจัง ที่บอกไทยมือ
มากเลย
มองเห็นไหม
เลขออกมา
บนหน่อย
หอม สาย
หรือไม่อยู่หรอกไม่อยู่หรอก
ตั้งแต่ปลูกบ้านน่ะ
นั่นแหละ
เท่าไหร่
พศก็เรียกว่าน้องตาดเกิดบ้านสอง
เจอพอดีเลย
ตั้งแต่ปูมาปลูก
ไปดูขนมมัน ไปดิไปดิ ดูขนมมันจริงนะ
เห็นไหมเห็นยังเห็นไหม ไกลไหม
เห็นเลขแล้ว
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็น
นายสายเห็นไหม
เห็นหนูยากหนูจนจังเลยเนี่ยเด็กให้ลูกแบบนี้ลูกขึ้น เอาใจนี่ลูกขึ้นลูกขึ้น
ได้เลี้ยงเขาอีกแต่เรื่องมันถึงไม่ถูกไงแต่วันนี้คิดว่าต้องถูก6-7แน่นอน
เห็นห้าตัวเดียวก็เหลือ 5 ดอกอ่ะไม่ไหม้
ว่า16วันนับแล้วได้ว่าจบแล้ว
ขึ้นมาใหม่ก็ได้
รูปขึ้น
รูปขึ้นเทียนมา เป็นรูปขึ้นสูงแค่รูปตรงที่หน้าใกล้ๆนะ เปลี่ยนจริงๆนะว่ะ
เห็นจริง
เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นก็เลยอยู่ไม่เป็นที่นี่ไง
เมื่อ
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละ
เจ็บ เห็นปะ คล้ายๆ3ด้วย753
753 7
อ๋อก็มีน้องที่บ้านแหละเขาเป็นร่างเหมือนกับว่าเขาเป็นร่างทรงเลยเขาบอกว่าให้พี่ตุ้ยไปขอโชคขอลาภกับต้นมะขามจะมีโชคมีลาภก็เลยมาขอไงแล้วก็มางวดที่มันออก1881อะไรน่ะ พอมาถู มาหลังบ้านนี่แหละมารดน้ำมะนาวเลยแวะมาถูมาขอเล่นๆว่าให้ถูกมากอย่างเงี้ยเขาก็ให้เขาก็เห็นเลข18เลยก็เลยไปซื้อ8118น่ะถูก
ปกติเคยฝันเกี่ยวกับต้นขามต้นมะขามใหญ่อย่างนี้ไหมเคยฝันไหม
ไม่เคยฝันแต่ว่าเหมือนกับว่าเราเหมือนว่ามียายอยู่ในต้นมะขามเนี่ยหลานบอกว่ายายอยู่ที่นี่เห็นยาย ก็เลยบอกว่างั้นไปขอหวยกับยายสิเผื่อจะถูกหวยพาหลานมานั่งขอเล่น ก็เลยได้ก็เลยไปซื้อ
ถูกมากี่งวดแล้วครับ
อีก3 งวด
ติดต่อกันเลย
อีก3 งวดติดต่อกัน
ได้เงินเยอะไหม
<laughs> ใช้หนี้หมด <laughs> หนี้เยอะ เพราะเป็นหนี้ไงก็เลยใช้หนี้เข้าไป
โอ้ได้เงินใช้หนี้เลย
ให้ถูกได้ใช้หนี้เขา ให้ขอถูกงวดนี้มั่งเด้อจะได้ใช้หนี้เขาอีก
แล้วงวดนี้
ใช้หนี้
คุณพี่เห็นเป็นเลขอะไรครับ
งวดนี้เห็นเป็นเลขเนี่ยเหมือนกับเลขเบิ้ล55หรือว่า53นี่แหละมองเห็นเนี่ยตัวเนี้ย